ครับสวัสดีครับผมผมช่องแสบเนินพลาดสามสามนะครับผม ก็ พอดี ได้ของมาหลายวันแล้วล่ะครับ เขามาส่งให้หลายวันหลายวันแล้วครับแต่ไม่ได้ทำคลิปครับก็วันนี้จะมาทำคลิปนะครับลองมาดูนะครับว่าเตรียมของอะไรไว้ที่จะใส่ให้กับเจ้ากะทิอีกนะครับเดี๋ยวลองมาดูนะครับ นี่ครับ เป็น คอนโซลกลางนะครับที่วางแก้ว พอดีซื้อมือสองมานะครับเปลี่ยนใหม่ครับของเก่ามัน มันมีชำรุดครับผม ก็เลยซื้อมาใหม่นะครับเป็นมือสองนะครับผม เขามาส่งมาให้หลายวันแล้วครับตั้งแต่วันอังคารที่แล้วนะครับพอดีได้ทำคลิป ก็เดี๋ยวรอรถ ทำสีแล้วก็ประกอบเลยนะครับถึงจะเอา ไปให้ที่อู่นะครับนี่ครับ <coughs> ซื้อมาในราคาไม่แพงครับเป็นมือสองครับ อันนี้ก็เป็นเสาวิทยุต้นใหม่ครับเปลี่ยนเสาใหม่ด้วยครับ เสาย่านหกนะครับ กับเจ้ากะทิเนินพระสามสามนะครับ แล้วก็ ลองดู มีสายสัญญาณครับที่ทำมาใหม่ ของเก่าขาดนะครับก็โดนตัดไปครับ ตอนทำรถ นี่ครับ <coughs> เตรียมมาให้กับเจ้ากะทิ ก็เดี๋ยวเขาทำสีเสร็จแล้วก็กำลังจะประกอบครับก็เดี๋ยวให้เสียแจ็ค อะไรเหลือ ใส่รถกระบะไปส่งให้ที่อู่นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ มีที่วางแก้วตรงนี้เป็นที่นั่ง ก็ยังไม่อยากเปิดนะครับตรงนี้ก็มี บานพับอยู่นะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นที่วางแก้ว วางแก้วน้ำ สองในสองลูกขวดน้ำอะไรเงี้ยครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ เป็นนี้เป็นที่นั่งตรงกลางนี่เอาไว้ใส่ของอะไรได้ ก็คงจะไว้ขวดนมเหมือนเดิมครับขวดนมออมสิน ก็คร่าวๆครับนี่ครับที่ซื้อมามือสองครับก็ไม่แพงเท่าไหร่ครับ ก็ดีกว่าทำใหม่ครับพอดีสีมันใกล้เคียงกับของเดิมด้วยครับก็เลยซื้อครับเจอในเน็ตครับ แล้วก็มาส่งให้ที่ที่บ้าน ก็ คลิปนี้ก็เดี๋ยว คร่าวๆประมาณนี้ครับผมสำหรับ คอนโซลกลางที่จะมาใส่เจ้ากะทินะครับผมที่เตรียมไว้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณด้วยนะครับตอนนี้ก็สามร้อยแปดสิบสองคนแล้วนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับขอขอขอบพระคุณมากนะครับก็จะพยายาม ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับยังไงคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ